สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนเช้าของมื้อวันเสาร์แบบนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาไกลหน่อยๆหนึ่งได้มาที่เมืองหาดทรายฟองเนาะบ้านทินตมเพื่อจะมา ห้านอาหารชื่อดังเนาะแล้วก็เป็นห้านอาหารต้นตำรับเนาะอยู่ในเมืองหาดทรายฟองนี่ก็คือจะเป็นห้าน ข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะท้าวตู่แคมของนั่นเองจะพาทุกคนมาชิมรสชาติข้าวปุ้น ห้านนี้นำกันเนาะเพราะว่าเป็นห้านที่มีชื่อดังเนาะผู้ใดไกลไปไกลมา นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วก็มาเส้นทางเส้นนี้ก็ต้องได้มา ชิมรสชาติเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเข้ามาเบิ่งภายด้านในนำกัน นี่เนาะก็คือจะมาฮอดภายด้านในของห้านแล้วเราก็จะเห็นว่าเพิ่นจะมีเตาเนาะเป็นเตาสำหรับในการบีบข้าวปุ้นโดยเฉพาะเลยเนาะโดย เฮ้ยบีบให้เบิ่งเลยได้บ่ได้เนาะแล้วก็สั่งเลยเนาะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเทื่อทวิตเนาะที่มาแล้วก็บ่ฮู้เนาะว่ามีเพิ่นมีขั้นตอนเฮ็ดแนวใดเดในการบีบหั้นเนาะ ขายชุดเท่าไหร่ก็
มีชุดน้อยชุดใหญ่ชุดน้อย35ชุดใหญ่40
ชุดน้อยเนาะ
ขาไก่ต่างหาก
ขายไก่ตั้งห้า
โดย
ฉันค่อยสั่งเป็นชุดน้อยเด้อ เอาเป็นชุดน้อยเนาะ อันนี้จะมาเบิ่งขั้นตอนในการเพิ่นบีบสดๆเลยเนาะ นี่เป็นหม้อง่ายๆเดือดๆเลยเนาะเพิ่นจะเตานี้เพิ่นก็จะใช้เป็นเตา ดังฟืนแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้เลยน้ำเดือดๆแบบนี้เลย
โดยแต่คันเดือดแฮงมันก็สิคะเดือดพอดี
ปกติมื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะหลายบ่มา
หลายช่วงบ่ายช่วงเช้าสิก็บ่ปานใด เพิ่นเข้าช่วงบ่าย
เรียบร้อย มื้อหนึงนี่เบิดน้อยหรือเบิดหลายปานใด
ก็ มื้อละ3นี่แหละก็บ่ปานใด
โอ้เปิดจากโมงหาจากโมง
ซ้ำก็หมื่นปลาย 8โมงหา4โมงแลง
4 โมงแลง เบิดทุกมื้อเลยแม่นบ่ แล้วเพิ่นก็จะออก
มันสุกแล้วมันติดฟูเอง
แป้งที่เอามาใช้ในเฮ็ดข้าวปุ้นนี่เป็นแป้งของไอ้
ข้าว
ข้าว
ข้าวโดยเฉพาะบ่มีแป้ง
เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า อันนี้ก็บ่เคยเห็นเพิ่นบีบแบบนี้จักเทื่อนะเห็นได้ขายในท้องตลาดนะ
เออ
เห็นจะเป็นสำเร็จเลย
เพิ่นเอาข้าวโดยเฉพาะบ่แม่นแป้ง
โอ้ แล้วก็จากนั้นก็เอามานอกน้ำเนาะ
โดย ล้างน้ำเย็น
สามน้ำเนาะเอาอีกอ้อนออกไปหยิบต่อไป ว้าว โอเค เดี๋ยวเอาไปนั่งกับคุณน้ำพุเลยเด้อ มาน้ำกัดเลย เพิ่นก็จะจับ เสร็จ เดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อเนาะนอกจากนั้นจะมีอาหารหลายอย่างคือกัน ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ อู้ซาลาเปาเนาะ ขายอันเท่าไหร่ซาลาเปา
อันละ3,000
เอาสองอันเด้อเอาสามอัน
แม่นแล้วต้องสามเอาสามอัน
เอาสามอัน เอาไปโต๊ะนะพูดแหละโต๊ะอันสองคนนะพูดแหละ ถ่ายด้านใน ขนมกล้วย ขนม อันนี้มันขนมอีกอย่างเจ้า
ขนมมันอ่ะ ขนมจอกว่ะ ขนมจอก
เอาถุงหนึ่งแล้วอันนี้
อันนี้สังขยา
สังขยาขายเท่าแบบไหนเจ้า
10หนึ่ง15,000
สิบเอา10หนึ่ง
โดย อันนี้ใส่ถุง
บ่ใช่ก็ได้พอดีเท่าไหร่
เป็น20,000กับอันนั้นเท่าไหร่ไล่เอาไหม
29เนาะ
โดย
เอาใบนี้ซะมันบ่ถือ โอเค
ได้เด้อ
อ่ะหมักข้าว กาแฟสดๆเลยเนาะ
กาแฟน้ำมะพร้าว
กาแฟเป็นกาแฟนมเย็นบ่
ขายสดนะ กาแฟนมเย็นแม่น
เจาะเท่าไหร่
ขายเป็นถุงถุงหนึ่ง12,000 กีบ
ถุงละ 12,000มา เอาถุงหนึ่งเด้อ
เจ้า <laughs> หยัง
เฮ็ดให้เบิ่งได้เลยบ่สดๆเลยเอาถุงหนึ่ง
ไปเบิ่งเลย
เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนในการไปเฮ็ดขออนุญาตเด้อเด้อขออนุญาตในการถ่าย
จ้าบ่เป็นหยัง
เฮ็ดกาแฟนมเย็น
แก๊สให้ห้ามก้อนเลยนะ
นอกจากเมนูกาแฟนมเย็นแล้วมีเมนูหยังแหน่
มีชาเขียวชานม
อืม
มีสโลนมที่เขาเจ้ามักแล้วก็น้ำส้มชิมเขาเจ้ามักกิน เป๊ปซี่เป๊ปซี่ก็มาแฮง
โอเคแต่ว่าหลักๆก็คือส่วนหลายแล้วคนที่มานี่เขาจะสั่งกันนี่ส่วนหลายแล้วเป็นน้ำประเภทใด
มีเป๊ปซี่ก่อนอื่นเลยอันนี้มีเกลือหน่อยหนึง
อืม
เกลือแล้วก็ใส่นม นมเทียม
อืม คือว่าผสมหลายอย่างเนาะ
แม่นแล้วก็เอานี่ผสมหน่อยหนึง
มีกาแฟ
มันจั่งหอมแต่มันก็บ่หอม
เจ้า โอ้ถือว่ามาสถานที่เดียวเนาะบ่ได้มีแต่เฉพาะแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียว
แม่น
มีกาแฟมีขนมหวาน หลายๆอย่างเลย
<laughs> ครอบครัว
เป็นธุรกิจครอบครัวบ่อยู่ในนี่
แม่นครอบครัว ดีน้ำร้อนๆตีใส่จะมักขมบ่เข้มข้นบ่
บ่ปานใดเรื่องขม
เนาะๆ
เอาระดับปานกลางก็ได้
ๆมีตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็มี
โอ้อันนี้ของขาดบ่ได้แน่นอนเนาะเมนูตำบักหุ่งนี่
แม่นเข้ามาเขาเจ้าก็มาสั่งตำบักหุ่ง
บ่ว่าไปร้านอาหารใดนี่ตำบักหุ่งนี่ต้องมาก่อน
มีนมสดใส่ให้แบบเข้มข้นเลย
โอ้โดย
<laughs> ลูกค้ามักเราก็ใส่ตามใจลูกค้า
เจ้า
หลักๆก็น้ำมะพร้าวเพิ่นมักกิน
อืม เดี๋ยวซิมตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว
แม่น
ย่อยไปแล้วก็สิมาเอาบักพร้าวต่อเพราะข้อยก็มักก็แล้วน้ำมะพร้าวเพราะว่ามันมีดีหั้นนะน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวสดอีก
บางคนก็ มักใส่น้ำก้อนน้ำตาลบางคนก็บ่มักใส่
แม่นโอ้คันกินมะพร้าวนี่ต้องสดอย่างเดียวเดะเราไปใส่อันอื่นผสมแล้วมันก็เสียรสชาติไป
แม่น ชิมเด้อ
โอเค
แซ่บบ่อ้าว
12
เชิญก่อนออกสดๆเลยบ่รายการ
สดๆเลย
<laughs>
เพราะว่าไปแต่ละเทื่อไปเที่ยวตลาดส่วนหลายแล้วก็เห็นอันนี้แหละมันขาดบ่ได้ที่จะสั่งขนมตัวนี้
โอ้ขนมพื้นบ้านเราแซ่บเดะ
มักขนมตัวนี้แม่น มันเป็นขนมพื้นบ้านเราขอบใจเนาะส่วนด้านนี้ก็จะมีประเภทนี้แล้วเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกด้านหนึ่ง
ใจเด้อ นั่งเด้อ ปิ้งปลาปิ้งไก่
ปิ้งปลาปิ้งไก่แท้จริงแล้วมันก็อยู่ในเดินบ้านเดียวกันนี่แหละเนาะมันก็ย่างโค้งมาซื่อๆเนาะวันนี้เพิ่นจะขายปิ้งไก่เป็นไก่บ้านเนาะแล้วก็มีปิ้งปลาสบายดี
สบายดี
โอ้ยโอ้โซนนี้ขายเฉพาะปิ้งโดยเฉพาะเนาะ
เจ้า
อีกกำหนึ่งเฮ็ดขายทั้งอาหารหวานอาหารคาวเป็นข้าวปุ้นแต่มาด้านนี้จะมาขายประเภทปิ้งเนาะอ้ายช่วยแนะนำเนี่ยว่ามีหยังแหน่นี่อยู่ในเฮาขายนี่
มีปิ้งปลาโซนเนี่ยปิ้งปลาปิ้งไก่
อืม
ทาปลาแดก
โอ้
และปิ้งข้างในแถมใส่น้ำตัวไก่
ปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะ
เจ้าเจ้าไก่ทาปลาแดก
มี จักราคาเนี่ยนี่ราคามีเท่าไหร่เนี่ย
มี70เป็น70 80
อืม
90ก็มีแสนก็มีตัวใหญ่แสนก็ตัวละ2 โลกว่าละไก่กัน
โอ้ ซึ่งก็ขอซีมปิ้งไก่เนาะเอาตัวราคา70
ปลาตัวหนึงเนาะ ปลา
เอาแต่ปิ้งไก่ก็ได้ เดี๋ยวถ่าให้เพิ่นเห็นแล้วแล้ว เฮาไปนั่งท่า
เจ้า
นั่งท่ากันเนาะ
เด้อ
โอเค นี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าเนาะ ก็บอนนี้เพิ่นจะขายเครื่องเนาะแล้วเฮาก็ สั่งแล้วแล้วเพิ่นก็จะจัดมาให้เฮาหลังจากนั้นก็มานั่งรอท่าก็คือจุดนี้เพิ่นจะให้เป็นโซนให้เฮานั่งแล้วก็จะมีบรรยากาศติดกับแคมป์ของเลยสามารถแนมไปเห็นเพื่อนบ้านของเฮาเนาะก็คือเป็นประเทศไทยนั่นเอง แล้ว เพิ่นก็มีอันนี้จะเป็นน่าจะแม่นเป็นบริการให้เฮาซิมฟรีเนาะซิมหมากกล้วยนี่แหละเนาะ เป็นหมากกล้วยหอมหมากกล้วยคือ อยู่ในบ้านนี่นะเนาะก็คือก็เฮาจะได้ฮู้ดีกันก็คือเมืองหาดทรายฟองเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเกษตรเนาะการปลูกฝังอย่างซี่จะขึ้นชื่อดังเลยแหละเนาะก็คือพืชผักแถวนี้ บ่ต้องย่านเลยเนาะมาเต็มเลยก็คืออยู่ที่ เมืองหาดทรายฟองก็คือเฮาไปแถวๆบ่อโอบ่ไปแถว บ้านฮอมสีทานแถวนั้นเราก็จะเห็นเนาะบรรยากาศภายในห้างของเพิ่นก็จะแม่น ดีพอสมควรเลยแหละเนาะนี่ จองบันนังได้แล้วเพราะว่ามื้อนี้หันมาเนาะกัน3คนเนาะมานำกันหันมีซ่องของไอทิวเนาะสิทธิ์มิโก้พาเที่ยวทัวร์ทริปเนาะนั่นเองมากับเพิ่นเนาะมาพร้อมกัน ก็คือบรรยากาศภายในห้างตอนมาในช่วงนี้ตอนเอาเช้าหน่อยๆนึงเนาะเพราะว่าตั้งใจว่าสิพากันมากินข้าวเช้าอยู่นี่เลยบรรยากาศก็คึกคื้นเนาะเพิ่นก็อาจจะย้ายใส่ดีในการต้อนรับดีปะจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศนี่นำกันน้อยนึงเนาะ นี่ เราสามารถแนมไปเห็นแม่น้ำของเนาะทางฝั่งนั้นพูด กูกันข้ามกับ จังหวัดหนองคายเนาะ จังหวัดหนองคาย ถ้าว่าเราจะมาเนาะก็แม่นสามารถเดินทางมาได้โดยจะเอาเป็นด่านมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1เนาะเป็นจุดหลักก็คือมุ่งหน้ามาทาง ที่เราจะไปสวนวัฒนธรรมเสียงควนเนาะออกมาก็จะประมาณ3กิโลเนาะก็ห้างก็อยู่ทางก้ำ ขวามือจะมีป้ายเขียนใหญ่ๆเลยว่า ห้าน ข้าวปุ้นเนาะห้านข้าวปุ้นแจ่วขิงเท่าตูเนาะแคมของก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน นี่เฮาก็เนียนนางซึมซับกับบรรยากาศแคมของแบบนี้เลย เดี๋ยวเนาะรอท่าให้เพิ่นเอาอาหารมาให้แล้วเราก็จะมาซิมรสชาตินำกันเนาะถ้าว่าเรามาแล้วพลาดโอกาสที่จะมาซิมบ่ได้เลยเนาะเพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นร้านที่เราต้องได้มาลองหั้นนะเนาะตอนนี้ก็กินเมนูว่างไปก่อนเนาะเมนูว่างก็บ่มีหยังใดเนาะมีนี่ขนมจอกเนาะที่ข้อยซื้อมาก็เป็นการอุปถัมภ์ซะเนาะแล้วก็จะมีนี่ขนมสังขยาตัวนี้เนาะเป็นขนมแซ่บได้นี่แกะให้เบิ่งแล้วก็มีกาแฟนี่กับซาลาเปานี่หลังจากที่ได้พาทุกคนไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดวิธีในการบีบข้าวปุ้นแล้วเนาะแล้วก็ได้สั่งเพิ่นเอามาแล้วก็นั่งท่าประมาณ15นาทีนี่แหละแล้วก็เพิ่นก็ได้จัดมาให้แล้วเนาะในเครื่องเคียงใน1ชุดเนาะก็จะประกอบมีข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นนะก็คือจะมีเป็นเส้นน้อยแบบนี้แน่แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นลักษณะแบบนี้
หัวไก่
หัวไก่เนาะเพิ่นว่าเอิ้นจะแซ่บแน่นอนเนาะก็จะมีเป็นกะหล่ำลวกมีกะหล่ำแน่อันนี้จะแม่นเป็น
ผักมันจก
ผักกาดจองผักกาดจองแล้วก็มีถั่วงอกเนาะเป็นถั่วงอกแล้วก็จะมีอันนี้เนาะที่ขาดบ่ได้ก็คือจะเป็นแจ่วขิงนี่แหละที่ขาดบ่และที่เราสั่งเพิ่มมาเนาะก็จะมีเป็นปลานิลปิ้งปิ้งปลานิลแล้วก็จะมีไก่ปิ้งปิ้งไก่เนาะอันนี้ก็จะแม่นเป็นน้ำซุปนี่น้ำซุปน้ำซุปเพิ่นก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลยนี่
จะเป็นปลาแดก
ปลาแดกแซ่บเนาะ
น้ำปลา
มีปลาแดกแล้วก็น้ำปลาเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งในการปรุงนำกันอีกตื่มข้าวสังขยาเนาะอันที่ขาดบ่ได้มาหลังจากที่ได้เครื่องเคียงครบแล้วก็จะมาทดลองปรุงเนาะใช้คำว่าทดลองเลยเนาะเพราะว่าข้อยเองก็บ่เคยจักเทื่อเนาะในการกินข้าวปุ้นแจ่วขิงส่วนหลายก็กินข้าวปุ้นน้ำกะทิเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยกันเนาะหากว่าผิดพลาดประการใดในการนำเสนอเกี่ยวกับการปรุงก็ขอโทษเด้ออันนี้เว้าไปก่อนได้แรกๆทำอิฐเลยอันนี้ตามความรู้สึกเนาะทำอิฐเลยเนาะค่อยก็จะใส่เป็นแจ่วขิงนี่แหละก่อนเนาะขึ้นชื่อเรื่องของแจ่วขิงเนาะนี่ก็ใส่แจ่วขิงตามพอประมาณที่เราต้องการมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ใส่ตามความต้องการเนาะหลังจากนั้นก็จะใส่เป็นอันนี้บ่ได้โฆษณาเนาะแต่ให้เห็นเลยเนาะว่าอันนี้จะเป็นแก้วน้ำปลาแก้วน้ำปลาเนาะแต่ว่าข้างในมันจะเป็นปลาแดกเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปปลาแดกแซ่บเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะปลาแดกบ้านเฮา
แป้งนัวคือกันเด้อเอา
โอ้แป้งนัวบ่ค่อยได้มักเลยแป้งนัวนี่ใส่สัก2จ่องพอดีเนาะใส่หน่อยนึง
จ่องละครึ่งโล
แป้งนัวเนาะหรือว่าเอิ้นว่าผงชูรสนั่นเองขอไม้ทูเด้ไม้ทูเนาะไม้2อันเอิ้นว่าไม้ทูเนาะคันว่าไม้3อันกับไม้ที่เนาะ
โอเคเฉียบ
เสียบน้ำไปได้เนาะ
เออ
ไปแล้ว
นี่เนาะนี่
ดุดๆได้ลิ้นเฮา
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นหอนไก่ อันสาวจันเอิ้นค่ะเอิ้นหอนไก่ก็หอนไก่เนาะ
เออหัวไก่ก็ได้หอนไก่ก็ได้แล้วแต่คนสะดวกเอิ้น
แต่ว่าค่อยเป็นคนที่บ่ค่อยจะมักกินหลายเนาะเอาจักสองอันติบพอเนาะ
เอาอีก เหลืออย่าว่ากันเลย
เนาะค่อยเป็นคนที่บ่ค่อยจะมักกินอาหารหลายปานใดแต่ว่ามักกินน้ำอันเหลืองๆหั่นก็เอาหน่อยนึงเนาะ นี่อันนี้ก็จะไม่เป็นผักกาดจองลวกเนาะเอ้ยนี่แหละ ของแซ่บเนาะผักกาดจองลวกนี่ใส่แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอา เป็นผักกะหล่ำ อาจจะซ่าหน่อยๆหนึ่งเนาะทุกคนก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่ามือหนึงจับแล้วก็มือหนึง
คี
อัดคีบเนาะเพราะว่า ที่ว่าตรงๆเลยเนาะคันสิให้อ้ายเพิ่นจับกล้องให้ข่อยเว้าบ่ได้เนาะข่อยได้ต้องได้จับเองเนาะ <laughs> ว่าจังซี่เลยได้
อ๋อก็เลยได้ช่วยมันตอนนี้
นี่
ถั่วงอกเอา
อันนี้จะเป็นถั่วงอก
เด็ดบอลเนี่ย
สดๆเลยเนาะเด็ดเจ้าเด็ด
ปกติเขาเอาน้ำใส่ก่อนบ่แม่นบ่เขียว
อ๋ออันนี้เป็นสูตรของเบาเขียว
อ๋อแม่นเนาะ อ๋อนี่
สูตรไผสูตรมัน
สเต็ปไผสเต็ปมันนะบัดนี้
ใส่ ถั่วงอกเนาะเขายังบอกเลยเด้อว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเนาะว่าบ่เคยกินจักเทื่อ
เออถึกแล้ว คอยสิอันถ้ามันค่อยสิเอาอัน ข้าวปุ้นใส่ปากแล้วก็จึงเอาน้ำทุกอย่างใส่ไปตาม
อ้าวคือบอกให้ข่อยพันขับพุ่นเจ้าขิง
ทำกับคุณจะกิน
มาอันนี้ก็จะเป็น เขียบหมูเนาะเขียบหมูเขาก็ใส่ในปริมาณที่พอดีทองตามความเหมาะสมกันเลยอย่างซี่เนาะเขาก็จักใส่หลังจากนั้น
บ่พอดีบ่ได้เลยคันใส่เบิดนี่
หมักนาวได้ปะ
อยากแนมหน้าเลย
โอเคเนาะ
เนาะ
นี่เนาะ เป็นไก่ปิ้งเนาะไก่ปิ้งหรือว่าปิ้งไก่เนาะนี่นะไก่ปิ้งหรือปิ้งไก่เนาะ ทุกคนเคยได้ยินเนาะว่าข้าวเหนียวเสียงแคนแดนดอกจำปาข้าวเหนียว ปิ้งไก่เนาะตำบักฮงมันบ่คล้องกันละแต่ข่อยพยายามที่จะให้มันคล้องกันอยู่แล้วแหละเนาะ นี่นะนี่ปิ้งไก่แซ่บๆปิ้งไก่ทาปลาแดก
ดีดิ เมาแบบนี้ครับอรรถรสขนาด
แล้วหลังจากนั้นอันนี้ก็จะไม่เป็นน้ำซุปเนาะน้ำซุปหรือว่าน้ำแกงเอาก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย
ป่าเด้
โอเคเนาะ
ป่าใช่ไหม
นี่อันนี้ก็เป็นปลาปิ้งหรือว่าปิ้งปลาแล้วเนาะอันเดียวกันเลยแต่เขาสามารถว่าปิ้นหน้าปิ้นหลังได้ จังซี่ก็ว่าใครเนาะ
เอา
อันนี้ประมาณนี้ จับให้ในบัตรนี้ คนได้บัตรนี้ เขาก็สิมาคนเนาะมาคนทุกอย่างให้มันเข้ากัน นี่เลยนี่ ใช่จะได้อุ้ยเฮียโอ้ยเสียดายของป่าเฮีย แบบนี้เนาะ จะเป็นออกมารสชาติจะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทดลองกินก่อนเนาะ พอดีก็ ปรุงตืม
แซ่บ
สุดยอดสมชื่อเนาะที่ว่าเป็นครับห้างกับข้าวปุ้นที่ชื่อดังที่รสชาติแซ่บ ຊື່ເລີย หอมขิง หอมแจ่วขิงตัวนี้ เฮ้ย ขาดบ่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะทุกคนเนาะ เพราะว่าหิวข้าวเช้า
เอามานี่
เป็นแจ่วขิงนั่นเองเนาะแจ่วขิงจะเป็นแบบนี้ทุกคน แต่แซ่บขนาด แต่ละบอนจะเฮ็ดต่างกันตัวแจ่วขิงนี่เนาะแต่ว่าอยู่นี่จะเป็นต้นตำรับของข้าวปุ้นแจ่วขิงนั่นเองบ่ฮู้ว่าแจ่วขิงนี่มีอันน่ะที่ไปที่มาจังได๋บ่เกี่ยว
นึกภาพบ่ออก
นึกภาพบ่ออกว่ะเอา
เจ้าจะโยนแบบนี้ไหม
<laughs> ผ่าน <laughs> ก็คือต้นตำรับเนาะเขาเจ้าก็จะเฮ็ดอยู่ในเขตท่าเรือนี่เนาะหรือว่าบ้านทินตมนี่เนาะ ฮ้านไอตูนี่เขตท่าเรือนี่เพิ่นจะเป็นคนเฮ็ดก่อนหมู่เลยเนาะข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่จะได้มาจากภาคอีสานของเราเนาะ อยู่ที่จังหวัด อุดรนั่นเองนี่
ได้สตอรี่มาอีก
<laughs> มาจากจังหวัดอุดรนั่นเองเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่กี้เนาะเพิ่นจะเฮ็ดแต่จำเพาะตัวอันน่ะเส้น ของ
จบไปแล้วเนาะหนึ่งสถานที่ที่ได้พาทุกคนมาเมื่อนี้ก็คือจะเป็นห้านข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะไอ้ตุ้ยเนาะอยู่บ้านทินตุ่ม เรียบร้อยเนาะกับเมนูที่ เฮามาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่จะพลาดโอกาสที่จะมาชิมแล้วก็มาชมบรรยากาศแคมป์ของแบบนี้บ่ได้เนาะนี่ ปลากระเบิดไปครึ่งโตเนาะ ปิ้งไก่กระเบิดไป เรียบร้อยเนาะผักต่างๆนี่ และนี่ก็คือจะเป็นราคาเนาะที่เราได้สั่งมาก็ถือว่าบ่ได้แพงเลยเนาะถ้าเทียบกับ อาหารที่เขาได้มาก็ถือว่าสมมาพอควรแล้วเนาะสำหรับที่วิดีโอนี้ก็จะบ่มีอย่างหลายเนาะก็จะมาปิดแล้วเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดเนาะสนใจเนาะที่จะมาแบบนี้ก็เชิญมาได้เนาะอยู่ที่ห้านข้าวปุ้นแจ่วขิงอยู่ที่บ้านทินตมห่างจาก ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1เนาะมานี่ก็ประมาณ3กิโลเนาะอยู่ทางกำขวามือ นะเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ก็ขอขอบใจนะนำทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจเนาะหากว่ามีข้อมูลตัวใดที่นำเสนอไปก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ จบไปเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเดี๋ยวว่าจะพาทุกคนไปสถานที่ใดตื่มในเมืองหาดทรายฟองฝากติดตามตื่มเนาะบรรยากาศภายในห้างของคนกับผู้คนก็คึกคื้นเลยเนาะกับ คนก็เริ่มมาแล้วเนาะเข้าค่ายตอนสวยละอ่ะไว้เท่านี้กันก่อนเนาะทุกคน